สวัสดีค่ะ ยามบ่ายชวนทานกาแฟกันค่ะ ชวนทานกาแฟเพราะว่านำจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทานกาแฟได้ประมาณวันละ 1-2 แก้วต่อวันไม่ต้องเยอะกว่านี้นะคะพอแล้วกาแฟที่เราทานเนี่ยจะต้องเป็นกาแฟที่นำเน้นย้ำกับทุกคนเลยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่สิ่งที่เป็นปัญหาของเราคือครีมเทียมกับน้ำตาล กาแฟที่ดี สำหรับนำคือกาแฟที่ต้องเป็นกาแฟสดและไม่ใส่น้ำตาลลองดูนะคะ วันนั้นที่นำไปเดินทางต่างจังหวัดนำก็อยากทานอะไรที่เป็นกาแฟเย็นๆ ปกติก็คือทานอเมริกาโน่อเมริกาโน่เวลาเราสั่งมันก็คือจะเป็นกาแฟดำนี่แหละค่ะ ธรรมดาเราใส่น้ำแข็งเวลาเดินทางเราร้อนใช่ไหมคะเราก็อยากใส่น้ำแข็ง คราวนี้ก็นึกแผลงๆก็เขาจะมีผสมน้ำผึ้งลงไปนะคะ ก็เลยบอกว่าโอเคค่ะใส่น้ำผึ้งก็รู้อยู่แล้วว่าความเป็นน้ำผึ้งนี่ก็คือน้ำตาลนั่นแหละ แต่ยังคิดว่าคือมันก็คงมีความเป็นธรรมชาติบ้างอย่างนี้นะคะ แต่พอเวลาเอามาทานแล้วว่ามันไม่ใช่รสชาติของนำไปแล้ว มันอาจจะยังอร่อยสำหรับคนอื่นๆ แต่สำหรับนำเนี่ยมันเป็นกาแฟที่มันไม่ได้อร่อยสำหรับนำไปแล้วนำก็คือจริงๆแล้ว ธาตุแท้ดั้งเดิมก็คือเป็นกาแฟที่เป็นกาแฟธรรมดาได้เลยใส่น้ำแข็งได้เลยไม่ต้องปรุงแต่งด้วยรสชาติอะไรทั้งสิ้น และ ด้วยความที่นำทานกาแฟบ่อยนะคะ ในช่วงที่นำเคยทานเยอะๆต่อวันเนี่ยนำจะสามารถทานที่มื้อเย็นหรือว่ามื้อกลางคืนก่อนนอนได้ มันเหมือนกับเวลาเราไปฝึกร่างกายให้โดสสารอะไรบางอย่างโดสคาเฟอีนไปบางอย่างนะคะถ้าฝึกบ่อยๆอ่ะใช่ค่ะมันก็จะทำให้นอนหลับสบายได้เวลาสมมติทานบ่อยๆแต่ถ้าฝึกไม่ได้บ่อยหรือว่าไม่ได้เกิดการฝึกเลยเวลาที่เราทานกาแฟ ในมื้อที่ไม่ใช่มื้อปกติเนี่ยอาจจะทำให้เรานอนไม่หลับได้เพราะว่ามันก็คือการใส่เจ้าคาเฟอีนเข้าไปในร่างกายแต่คราวนี้ดูโดสการใส่ที่นำบอกว่า งานวิจัยเขาจะพูดเสมอว่าด้วยความที่ทานกาแฟเลยต้องไปหาฟังค่ะจะพูดเสมอว่าถ้าเราทานประมาณ 1-2 แก้วต่อวันเนี่ยอันนี้คือเคสปกติที่เจ้า คาเฟอีนเนี่ยเขาสามารถเข้าไปในร่างกายเราได้คือปกติไม่ทำให้เกิดอาการ ไม่ทำให้เกิด นำจะพูดว่าอะไรอะผลข้างเคียงอื่นๆเกี่ยวกับร่างกายเราได้นะคะและเพราะว่านำเป็นคนทานแบบนั้นมานับเวลาเป็น 10-20 ปีแล้วตั้งแต่นำเริ่มทานกาแฟนะคะเริ่มจากการกินไม่เป็นเลยกินแบบ ไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่ Coffee-mate เยอะมากอย่างนี้นะคะนำจะเล่าให้คนอื่นฟังเป็นประจำเลยเกี่ยวกับนิสัยแบบนั้นของนำในสมัยก่อนจนหลังๆเนี่ยเริ่มมาฝึกทานกาแฟที่เป็นกาแฟสด เป็นเม็ดกาแฟแล้วเอามาบดแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำเป็นกาแฟร้อนทานในตอนเช้าซึ่ง happy มากและบางวันอย่างวันนี้ค่ะก็ happy มากๆสุดๆเหมือนกันนะคะนั่งอ่านหนังสือที่ลมเย็นๆลมพัดที่ศาลาอันนี้นะคะลมพัดสบายๆก็ชงกาแฟมาทานช่วงบ่าย ก็ ยัง happy อยู่ยังทานได้อยู่แต่ต้องเป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลย้ำไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเทียมนำเนี่ยเริ่มฝึกหัดแรกๆของการทานกาแฟ นำเริ่มจากการทานใส่ครีมเทียมก่อนใส่น้ำตาลก่อนกว่านำจะลดลงเป็นกาแฟปกติแบบนี้ได้เนี่ยนำใช้เวลาปีครึ่งค่ะเพราะฉะนั้นนำไม่แปลกใจนำไม่สงสัยเลยกับน้องหลายๆคนที่จะเริ่มทานกาแฟสดกาแฟดำแบบนี้นานมากกว่าจะเริ่มได้แต่ นำจะบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยทานกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลได้แล้วนะคะและกลับไปทานแบบที่ใส่น้ำตาลอีกเนี่ยคือจะทานไม่ได้แล้วนั่นคือจริงๆร่างกายเรากำลังจะบอกว่าอะไรร่างกายเรา เขาพยายามที่จะบอกว่าจริงๆอ่ะพื้นฐานของชีวิตเลยคือสูงสุดสู่สามัญเราเริ่มจากการที่เราไม่ได้มีรสชาติไม่ได้รู้รสชาติอะไรเลยในการทานใช่ไหมคะแต่เราไปปรุงแต่ง ให้มันเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดขึ้นทำให้ดูมันแบบกินได้เยอะขึ้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่บางทีตอนนี้นำไม่ได้อร่อยไปกับการ ทานกาแฟที่มีรสชาติแล้วมันเหมือนกับเวลาเราทานเนี่ยเราก็คือต้องการสารจากเขาโดยตรงนะคะต้องการคุณภาพแบบนี้จากเมล็ดกาแฟโดยตรงและอีกทริคหนึ่งในการทานกาแฟของนำเวลานำสั่งกาแฟเม็ดมาจากส่วนใหญ่นำจะสั่งจากดอยต่างๆไม่ซ้ำกัน สั่งพยายามไม่ซ้ำดอยนะคะเพราะจะเป็นอะไรที่จะได้ดินที่แตกต่างปุ๋ยที่แตกต่างน้ำที่แตกต่างคนดูแลคนสวนอุปนิสัยพฤติกรรมของเขาที่แตกต่างกันไปมันจะดูหลากหลายมากจะกินไม่ซ้ำเดิมนะคะเม็ดเนี่ยเอามาบด เอง แล้วเครื่องบดก็คือเป็นเครื่องบดที่บดแล้วทานเลยในช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะ นำบอกกับทุกคนเสมอว่าทำแบบนี้เถอะ ตอนแรกเลยนะคะอย่าไปทานแคปซูลเลยทำแบบนี้เลยตอนแรกๆน้องที่เรียนฝึกโยคะกับนำจากที่ เริ่มแรกเลยคือเป็นคนทานกาแฟเหมือนกันแต่ต้องขับรถออกไปเพื่อซื้อตามร้านขายกาแฟชื่อดังต่างๆนะคะนางก็จะขับรถออกไปซื้อกับคุณแฟนเพื่อมาทาน พอเขาฝึกโยคะกับนำบ่อยๆเริ่มแรกเวลแรกของเขาก็คือเริ่มซื้อเครื่องชงกาแฟที่เป็นแต่นางยังขี้เกียจยังต้องเป็นแบบแคปซูลนะคะของยี่ห้อนี้แบบนี้นะคะซึ่งก็โอเคเพราะว่าเขาคือกาแฟใช่ไหมคะแต่พอสักพักหนึ่งของการทานกาแฟนี่คือเสน่ห์ของการทานกาแฟนะคะจริงๆแล้วก็เหมือนเสน่ห์ของการฝึกโยคะเวลาทานแล้วมันติด เสน่ห์ของการทานกาแฟ เวลาที่ เวล2ของเขาคือ เริ่มซื้อเครื่องที่เป็น เครื่องชงแบบใส่ เมล็ดกาแฟไม่ใช่พูดใหม่ เป็นผงกาแฟแบบที่นำทำเขาก็ต้องเริ่มซื้อแบบที่เป็นผงมาเพื่อมาทำทานเลยไม่เอาแคปซูลแล้วนะคะ และหลังจากนั้นเวลต่อๆไปของเขาก็คือ เขาจะซื้อเครื่องที่มันมีเครื่องบดเราคงจะเคยเห็นเครื่องที่มันมีเครื่องบดเมล็ดกาแฟแบบในเซเว่นนะคะ เขาจะมีเครื่องบดเมล็ดกาแฟ แล้วก็ออกมาเป็นเจ้ากาแฟให้เราเงี้ยค่ะ เขาจะเริ่มซื้อเม็ดแบบของนำแล้วก็บดเลยด้วยความขี้เกียจ ของนำยังเป็นเมล็ดกาแฟบด1เครื่องนะคะ แล้วก็กาแฟอีก1เครื่องในการชง แต่ของเขาก็คือ เป็นเครื่องบดเม็ดกาแฟที่อยู่ด้านบนเราคงจะเคยเห็นกันเนาะแล้วก็ได้เป็นน้ำกาแฟออกมาทานแบบนี้ค่ะ เวลที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆของคนเรานะคะ แต่นี่คือความสนุกสนานของคนที่ทานกาแฟค่ะบอกเลยเป็นความสนุกสนานของคนทานกาแฟ คนทานกาแฟจะต้องมีการ up level เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เพื่อเป็นความแบบเหมือน enjoy eating ในการทานนี้นะคะ แต่ happy จริงๆค่ะ เพราะเวลาที่เราตื่นมาในตอนเวลาช่วงเวลาเช้าๆเนี่ยถ้าเราได้ทานกาแฟร้อนๆซึ่งเวลานำทำกาแฟร้อนๆทานเนี่ยบางวันเราก็จะอัดคลิป เกี่ยวกับการทำสมาธิไปด้วยการอยู่กับตัวเองไปด้วยในช่วงเช้าไปด้วยนะคะ happy จริงๆค่ะ ถ้าเราได้ทานกาแฟจริงๆทุกช่วงเวลาที่เราต้องการทานนำว่า happy เสมอค่ะสำหรับทุกๆวันอย่างวันนี้นะคะนำก็อ่านหนังสือไปด้วยลมก็พัดเย็นสบายมากๆเลยก็ทานกาแฟไปด้วยตอนช่วงบ่ายช่วงเย็นอย่างนี้นะคะลองดูค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกเวลาทุกที่ไม่ต้องที่ไหนค่ะเริ่มมีความสุขที่นี่และเดี๋ยวนี้นะคะลองดูค่ะ